โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับโรม่าจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซ่นแชมป์จากบุนเดสลีกานะครับโรม่ารอบที่แล้วเนี่ยเอาชนะเอซีมิลานประตูรวม 3-1 ล่าสุดบุกเสมอนาโปลี 2-2 รั้งอันดับ 5 ในเกาโชนะครับดานิเอเล่เดลอสซี่ครับเตรียมจัดชุดใหญ่นะครับคริสมอลลิงมันชินี่คุมเกมรับแดนกลางเนี่ยก็เลนโดปาเรเดสนะครับแนวรุกก็มีทั้งลอเรนโซเปรเยกินี่เซฟานเอลชาราวีเปาโลดีบาล่านะครับกองหน้าโรเมลูลูกากูครับโดยมีทามิอับราฮัมน่าจะรอโอกาสที่มานั่งสำรองนะครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นรอบที่แล้วเอาชนะเวสต์แฮมมา 3-1 นะครับล่าสุดในลีกก็ตามตีเสมอสตุตการ์ด 2-2 ยังไร้พ่ายต่อไปนะครับชาบีอลองโซก็เตรียมจัดชุดใหญ่นะครับโจนาธานทาคุมเกมรับตัวริมเส้นวิงก็มีทั้งฟริมปงกับกริลเมาโดนะครับแดนกลางกรานิตชาก้าโรเบิร์ตแอนดริชแนวรุกก็ฟอเรนเวียตกองหน้าพาทริกชิกนะครับไหนจะมีเจ้าวิกเตอร์โบนิเฟสอีกครับฤดูกาลที่แล้วก็เจอกันในรอบรองชนะเลิศนะครับตอนนั้นเกมแรกโรม่าเปิดบ้านชนะ 1-0 บ้านเลเวอร์จบ 0-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเลเวอร์บุกมาเหลื่อมเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่ฟอร์มฤดูกาลนี้สุดยอดจริงนะครับเลเวอร์คูเซ่นอย่างไรก็ตามครับการจะบุกมาชนะโรม่าของเดลอสซี่ก็ไม่ง่ายนะครับมิลานโดนมาแล้วนะครับโรม่าในกรุงโรมไม่ธรรมดาครับเกมแบบนี้แม้ว่าเลเวอร์จะฟอร์มดีแต่ว่าในบอลระบบเหย้าเยือนพี่เจจะมองว่าน่าวัดใจโรม่าในบ้านนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์โรม่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย